นะมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกรังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอ เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังคัมมตุโนภันเต เท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังคัมมตุโนภันเต เท เรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังคัมมตุโนภันเต
มนต์ครับพระเถระรูปใดมี ดอกไม้ธูปเทียนแพเครื่องสักการะน้อมถวายของพระเดชพระคุณ และก็ตัวแทนโยมที่เป็นฆราวาสตามธรรมเนียมที่ทำวัด ที่จะได้ก้มลงกราบพร้อมๆกันครับ
นี่ขน่อย พี่ใช่
คลานเอาคลานเอา พ่อบุญมี
โยมภาวนา วารี 91 ปี ตัวแทนของคณะศิษยานุศิษย์ถวาย
เอา
ตอนนี้ท่านเถระและก็ศิษยานุศิษย์ได้น้อมถวายเสร็จสิ้นโอกาสกับกระผม พร้อม
นิมนต์หลวงพ่อ หมอบลงครับ
หมอบลงหมอบลง
สัมมาคารวะสามีจิกรรม เป็นกิริยาที่งาม ถ้า ความประพฤติของเราบริสุทธิ์เหมือนกิริยาที่งามตอนนี้ ด้วยความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรื่องที่ครูบาอาจารย์ปรารภถึงเมื่อกี้ก็คงจะ ไม่มี ขอให้ทุกอย่างบริสุทธิ์ เหมือนอย่างที่เรามีเจตนาที่บริสุทธิ์ในขณะนี้ตอนนี้ หมู่คณะเราทุกระดับชั้น แผ่เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขากับทุกท่านทุกคน เราไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกัน เราเกิดมาเพื่อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่เป็นภัยเป็นอันตรายเป็นเวรกรรมต่อกันและกันอหังคมามิตุเมหิวิเมขมิตบัง
มา
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะปุเพปมัจจิตวาปชาโสนปมัจจติโสมังโลกังปภาเสติอภามโตวยันติมา ยัสสะปาปังคตังกัมมังกุศเลนะปหิยติโสมังโลกังปภาเสติอภามโตวยันติมาอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุภันเต กราบพร้อมกันอีก3 ครั้งกราบ
วันนี้เป็นเวลาที่ต้องอดทนต้องเสียสละหน่อย แน่นเลยศาลาข้างบนนี้นะข้างล่างก็แน่นนะ สาธุ ขอบคุณขอบคุณหมู่เพื่อนครูบาอาจารย์ ต่อไป เจริญพระพุทธมนต์
กัน
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังบรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังบรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังบรูธมังคลัง
ขอโอกาสกล่าวจบไม้ ลาพระสงฆ์ เจริญพุทธมนต์ผม
สมันตาจักวาเรสุอัตรากัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนวันตุสังฆโมคดัง สเกกาเมจรูเป กิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเน ดีเประเวจกาเมตรุวนะกหเน เกหวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเดวายลทลวิสเม ยขกันทัพปนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ บุทธทัสสนกาโลยัมภดันตา ธัมมสวนกาโลยัมภดันตา สังฆปยุปาสนกาโล อายัมภดันตา
มยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมังคลังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอายุวั
ยุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ
สัมพุทเท
ทเวสัญญา
ต
ทวาทสัญญาสหัสเก ปัญจสตาสหัสสานิ นามามิสิรสาหังเต สังธัมมัญจะสังฆัญจา อาทาเรนะนามามิหัง นามการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัตตเว อเนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอาเสสโต สัมพุทเทปัญจปัญญาสัญญาจตุเวสติสหัสเก ดาสสตาสหัสสานิ นามา มิสิรสาหัง เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ อาทะเรนะนามามิหัง นามการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัตถเว อ เนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอเสสโต สัมพุทเทนะอุตตรสเต อัฏฐจัตตาริสสหัสเก วิสติสตาสหัสสานิ นามามิสิรสาหัง เต สังธัมมัญจะสังฆัญจะ อาทะเรนะนามามิหัง นามการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพอุปัตถเว อ เนกาอันตรายาปิ วินัสสันตุอเสส โต
ยาวะจีวันจะเมอิเมสุจตุสุ
อริยสัจเจสุ เอ วันติปริวัตตังนวาทัสสะการังยะถาภูตังญาณทัสสนัง วิสุตังอโห สิ เนวตาวะหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเก สัสสมณพรหมนิยาปานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมัสสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยอาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
ปัญจขันธา
รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ วิญญาณขันโธ ทวารสายตนานิจักขวายตนังรูปายตนัง โสตายตนังสัททายตนัง ฆานายตนังคันธายตนังชิวหายตนังรสายตนัง กายายตนังโผฏฐัพพายตนัง มนายตนังธัมมายตนัง อัฏฐารสธาตุโย จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุ โสตธาตุสัทธธาตุโสตวิญญาณธาตุ ฆานธาตุคันธธาตุฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุ กายธาตุโผฏฐัพพธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธัมมธาตุมโนวิญญาณธาตุ บาวิสตินทริยานิจักขุนทริยังโสตินทริยังฆานินทริยังชิวินทริยังกายินทริยังมานินทริยัง กิตินทริยังปุริสินทริยังชีวิตินทริยัง สุขินทริยังทุกขินทริยังโสมนัสสินทริยังโทมนัสสินทริยังอุเบกขินทริยัง สัตตินทริยังวิริยินทริยังสตินทริยังสมาธินทริยังปัญญินทริยังอนัญญตัญญสามิตินทริยังอัญญินทริยังอัญญาตาวินทริยัง จาตาริอริยสัจจานิทุกขังอริยสัจจัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจั ง ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง ทุกขนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจัง อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนัง สลายตนะปัจจยาปัสโส ปัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานัง อุปาทานะปัจจยาภโว ภวะปัจจยาชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เอวัมเมตัสสะเกวรัสสะทุกขขันธัสสะ สมุทัยโยโหติ อวิชชายตเววะอเสสวิราคานิโรธาสังขารานิโรโธ สังขารานิโรธาวิญญาณนิโรโธ วิญญาณนิโรธานามารูปนิโรโธ นามารูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ สลายตนะนิโรธาภัสสะนิโรโธ ภัสสะนิโรธาเวทนานิโรโธ เวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ ตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโธ อุปาทานานิรังกินจิรัตนังโลเก เวชติวิวิตังพุทโธ รัตนังพุทธาสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเต ยังกินจิรัตนังโลเก เวชติวิวิตังพุทโธ รัตนังสังฆาสมังนัตถิตัสมาโสติภวันตุเต สักกะวะพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเยตังเทวามนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นาสันตุปันตวาสัพเพ ทุกขาอุปัสสเม ตุเต สักกัตวะธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริราหุปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัตถวาสัพเพ พยาวุปัสสเมนตุเต สักกัตวะสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเจนะโสทินา นาสันตุปัตถวาสัพเพ โรกาอุปัสสเมนตุเต นิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสะสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจาโยจามนาโปสกุณัสสะสะโต ปาปะกะโหตุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ปตาจะนิทุขาภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทานันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพดา ภาวนาวิรตาโหนตุ อาชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตา ปัจเจกานังจะยังพลัง อรหันตานังจะเตเชนะ รักขังบันทามิสัพพโส ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สำหรับการประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในงานอายุวัฒนมงคลครบรอบ 77 ปี พระเดชพระคุณพระราชวชิรญาณโกศลนั้นได้เสร็จสิ้นแล้วโดยมีท่านพระครูเมตตากิตติคุณรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีหรือหลวงตาสมหมายเป็นประธานสงฆ์ในการนำสวด สักครู่หนึ่ง พระสงฆ์ท่านนั้นก็จะได้อนุโมทนา หลังจากอนุโมทนาให้พรเสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเปลี่ยนสถานที่สักหน่อยหนึ่งเพื่อให้คณะญาติธรรม ได้ขึ้นมารับฟังพระธรรมเทศนาในกันที่สองซึ่งได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากท่านพระครูวิสิทธิ์พรหมจริยคุณ หรือที่เราทราบในนามของหลวงพ่อสามดงจันทโชโต
<coughs> อ้าวไหนอ่ะทายก เตรียมของถวายอยู่ไหน <coughs> ไหนอ่ะ ฮะ <coughs> อยู่ไหนอ่ะ แอม เร็วเข้าเร็วเข้าทำเวลาทำเวลา ทำเวลา ทำเวลาทำเวลาแล้ว รอเวลาสักหน่อยเพราะข้างล่าง พระเณรเต็มข้างบนพระเณรเต็ม ต้องใช้เวลาสักหน่อย วันพรุ่งนี้บางท่านบางองค์ท่านก็อาจจะไม่กลับท่านอาจจะไม่มาไม่ได้มาขอให้วันนี้จบ บางองค์ท่านก็พักค้างอยู่บางองค์ก็เสร็จแล้วท่านก็จะรีบกลับ วัดอยู่ใกล้อยู่ไกลในพรรษา เอาไหนทำไมมาหาคนเดียวอ่ะแล้วเมื่อไรจะเสร็จอ่ะ ฮะ กำลังขึ้นมา แล้วก็แจกบัตรแจกบัตรแล้วไปรับของฉะนั้นมันก็ กันอยู่นะ จะไปจ่ายของทันเหรอเนี่ย ฮะ จะไปจ่ายของทันเหรอ รับไทยธรรมก็ แจกบัตร ไปรับ ของ ข้าวสารอาหารแห้งก็แจกบัตร นี่ วางแผนมาทุกปี ทำไมจะเร็วขึ้น ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อย เอาได้เอาได้ครบ ข้างล่างข้างบน ดูกันนัดแนะกัน ไปติดไม้ติดมือไป
แขนเป็นไรนิ้วเป็นไร นิ้วเป็นไร